กราบสวัสดีและกทักทายเด้อนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหัวหล่อสิ่งนะครับทางด้าน YouTube มาพอๆกันอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้อยู่กับเจ้ารถหล่อนะครับรถเสียทิวนะครับฮีโน่ซีรีส์ห้าร้อยนะครับ จัดสดมาจากอูจูเนียนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาดูมาดูช่างนัดขับรถไถครับวันนี้ รอชมทีเด็ดเมืองปทุมราชนะครับ รถนายเอิร์ธนะครับ Ks ร้อยตัวแรงนะครับ ขายยาไปสักก่อนครับช่วงนี้เบิ้งสร้างนัดเพิ่นเกียรดินสักก่อนนะครับ มาดูช่างนัดเขาเกียรดินครับ อ่าขายาวๆว่าธรรมดา <laughs> อ่า เป็นงานถ้อยครับมื้อนี้ครับเปลี่ยนที่กันเขาครับเขาพร้อมกันบ่สุขันบ่ได้นะครับ จอดหากันโดนครับ มีรถห้าคันนะครับเข้ารอบแรกสองเข้ารอบ สองอีกสามนะครับ เปลี่ยนที่กันเขาเปลี่ยนที่กันออกนะครับเขาพร้อมกันบ่ได้เนี่ยนะครับพี่น้องทางลบกันกับบ่มีนะครับ ทางแคบพร้อมเดี๋ยวทากันโดนน้ำนะครับ สลับซับเปลี่ยนกันไปนะครับ เอามารอชมนะครับรอชมเคสแรงนะครับเคสร้อย นายเอิร์ธนะครับ รอสักครู่รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้บูปลาบะเขียบออกมาเลย กับ Ks ร้อยนะครับ ทีเด็ดเมืองปทุมราชวงศานะครับวอสันวานะครับมาบงความแรงนะครับ นี่ นี่ธรรมดาที่ไหน เครซี่บัสไทยแลนด์ระดับเมืองอำนาจเจริญนะครับสติกเกอร์เต็มหน้ารถเลยทีเดียว ทีเด็ดเมืองอำนาจนะครับ number เท่าไหร่นี่ number สิบเจ็ดนะครับ โอ้แรงจริงแรงจังนะครับไปแล้วนะครับโอ้ไม่ธรรมดา ร้อยสิบห้าไอนะครับ โอ้สร้างนั่นนี่ก็กวนหน้าดังดีขนาดด้วย แต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับสปอตไลท์ข้างล่างก็หนึ่งแถวนะครับแล้วก็ข้างบนอีก สองแถวนะครับแล้วก็ไฟ ปัตตานีนะครับกี่ดวงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดดวงนะครับ นาซาจัดเต็มนะครับ เค เอส ตัวแรง เนี่ยสามชาติด้วยนะครับโอ้ขอบคุณเสียงทักทายนะครับเสียเอิร์ธ ไปแล้วครับ รอบต่อไป ใส่ดินครับ งานทอยครับไม่ไกลนะครับอยู่ประมาณสัก ร้อยห้าสิบเมตรครับประมาณนี้แหละบ่น่าสิเกินนี้นะครับ อ่ะไปแล้วมาดูช่างนัดเขาเคลียร์ดิ่งต่อนะครับ กับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับรถไอโนดนะครับ ผมอยู่ประมาณหนึ่งงานนะครับหนึ่งงานนะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก หน้ากว้างอยู่ประมาณสักยี่สิบเมตรได้นะครับยี่สิบเมตรลึกประมาณสามสิบหรือสี่สิบนี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ ความสูงนี่ยังบ่ทันหูนะครับว่าเสียวสูงปานใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวถมไปเรื่อยแล้วก็ตัดหัวเบิ่งซะก่อนนะครับตัดหัว แล้วลูบเบิ่งซะก่อนจังสิฮู้ว่าเสียวขึ้นสูงส่ำใดนะครับ ชั้นแรกน่าจะเป็นสองชั้นนะครับสองชั้นน่าสิสูงอยู่นะครับ คิดว่านะครับพี่น้อง คือนานมาแท้ล่ะรถหล่อเรารถเสียทิวนะครับ ทายแต่รถผู้อื่นครับรถเจ้าของบ่ได้ทายครับค่าขับอยู่ <laughs> ว่างทายแต่รถผู้อื่นเนาะว่าซั่นนะครับ รถเจ้าของบ่มีไผทายให้นะครับ อ้าวไม่ใช่รถเสียทิวครับรถป๋าจอยครับรถป๋าจอย โอ้ลืมข่าวไปนะครับโอ้ย ลืมข่าวว่ามีป๋าจอยอยู่นำ <laughs> มาดูลิงกลางยางเก้าครับ หัว K เค อาร์ บ่ เค ที เค ที นะครับหัว เค ที ร้อยสี่ห้านะครับ หนึ่งในตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเนี่ย รถเสียจอยครับรถป๋าจอยป๋าจอยนี่ครับ เอาไงดีครับป๋าจอยทำไงครับโอ้ม่วนเลยนะครับ ม่วนเลยม่วนเลยว่าสันว่า มาครับป๋าจอยครับมาครับ โอ้แรงมาธรรมดา จักเป็นหยังต่อหยังบาใจเป็นหลากอีหยังไม่แน่บาดดิโอ้ มาอยู่ข้าวเดียวออกหางแล้วเขาก็แล่นดินเสียวเดียวมีหางแล้ว <laughs> รถป๋าจอยปงหางแล้วคุณเออถอยเหยียบหางจากของมูลมีที่แรกเว้ยบาดดิ <laughs> อ่าถอยป๋าถอย เอกเอกเอกโอ้ ร้อยสี่ห้านะครับนี่แรงไม่ธรรมดานะครับ ส่วนปทุมราชนี่ใครไม่รู้จักรถคันนี้เชยนะครับพี่น้องครับ <laughs> ใครไม่รู้จักป๋าจอยอยู่โอ้ถือว่าบอได้อยู่ในปทุมราชนะครับ นี่ธรรมดาที่ไหนขอบคุณสำหรับเสียงทักทายนะครับป๋าจอยครับ ไปเลยครับพี่น้อง เที่ยวที่สองนะครับเที่ยวที่สอง เที่ยวที่สองของป๋าจอยนะครับสลับเสานี่ ไปแล้วครับ คันต่อไปน่าจะเป็นรถเสียทิวนะครับ ไปแล้วครับบูป้ามาเขียบอีกแล้ว <laughs> สุดยอดโอ้ไงกุ๊บ ธรรมดาที่ไหน มาแล้วครับรถหล่อเรานะครับรถเสียทิวครับมาแล้วมาแล้ว สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อูจูเนีย ตัดสดมันครับสำหรับคันนี้ ราคานี่ก็โอ้พระเจ้าโลดนะครับ แปดแสนกว่าครับ ชุดแต่งจัดเต็มนะครับ กระทะชุบ ขากระจกนะครับลากาหน้าสานะครับ ไฟสปอตไลท์แล้วก็ไฟหลังคานะครับ จัดเต็มครับ บางฝุ่นหน้าหลัง อันนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสก่อนเด้อนะครับพี่น้องครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้ำแน่นะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube นะครับ ฝากกดติดตามให้น้ำแน่กดแชร์น้ำผมนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ